ดีจ้า FC จ๋ามาเฮ็ดอันนั่นคั่วบักพริกเฮ็ดอันน้ำจิ้มมะเขือเทศมาน้ำพริกมะเขือเทศกันค่ะ เปิดแก๊สแล้วนะคะจ้า ยายติ๋วก็จะเอาน้ำมันใส่นิดนึงค่ะ คั่วพริกนะคะ นี่ค่ะพริก จ้า จะเอาหอมกับกระเทียมลงก่อนค่ะ ตรงนี้รากผักชีนะคะ หอมกระเทียมปอกล้างแล้วก็หั่นค่ะ นะคะ มาคั่วกันเลย จ้ะ มะเขือเทศยายก็ให้ดูแล้วเนาะ จ้ะ คั่วลงไปสักหน่อยให้มันสุกๆสักหน่อยนึงก็เอาพริกลงเลยนะคะ มันจะได้หอม จ้า แม่ติ๋วทำเยอะนะคะมะเขือเทศก็จะประมาณเกือบ5 โลนะคะนี่แม่ติ๋วทำจ้ะ หั่นไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็เคี่ยวจ้ะเคี่ยวมะเขือเทศ ทำน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะค่ะเนาะ จ้า ล้างครัวพริกครัวยังแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เอามะเขือเทศมาเคี่ยวค่ะ นี่นะคะ พริกอะไรสุกแล้วนะคะหอมกระเทียมสุกแล้ว รอทำเลยนะคะยายติ๋วก็จะเก็บเข้าข้างในค่ะ แล้วเราก็มาเคี่ยวมะเขือเทศนะคะ เคี่ยวให้เละเลยนะคะ ให้เป็นน้ำซอสเลย เดี๋ยวมันก็จะเป็นน้ำออกมาค่ะเห็นไหมคะน้ำมะเขือเทศมันจะเปรี้ยวค่ะ นี่ เคี่ยวให้เละๆเลย จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ จ้ามะเขือเทศเราก็เละแล้วนะคะ แต่ว่ายายติ๋วจะเอาแห้งเป็นเหนียวๆเลยเด้อค่ะ เป็นแห้งๆเหนียวๆ แล้วค่อยมาเมืองตอนตำกันอีกทีนึงนะเพราะว่ามันจะต้องเคี่ยวมันจะต้องนานจ้ะอันนี้แม่ติ๋วก็มาถ่ายคลิปตอนเตรียมเครื่องจ้ะแล้วก็ เฮ็ดคลิปไอ้เคี่ยวมะเขือเทศว่าเราจะต้องเคี่ยวจั่งใดก่อนจะไปทำน้ำพริกเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเราทำเยอะนะคะ ถ้าเราทำน้อยๆเราก็ย่างเอาจ้ะเราก็ปิ้งย่างเอาจ้าอันนี้คือแม่ติ๋วเฮ็ดหลายเด้อค่ะเด้อ ประมาณ 3-4 โลพุ่นละที่แม่ติ๋วเก็บอยู่หลังบ้านนั่นล่ะจ้ะ มาเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็แม่ติ๋วก็จะเฮ็ดไว้ก็จะเอาไปวัดไปหยังนำเนาะค่ะเนาะ กินกับนึ่งปลานี่อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวให้มันได้ที่แล้วยายติ๋วก็จะเอาปรุงใส่น้ำปลาร้านิดนึงแล้วก็รสดีผงชูรสจ้ะ แล้วบัดนี้ตอนเราไปตำเราจะได้ไปใส่น้ำตาลแล้วก็เอาน้ำปลาใส่จ้ะก็คือแม่ติ๋วก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ แม่ติ๋วจะเฮ็ดคลิปตอนตำตอนปรุงให้เบิ่งอีกทีนึงอันนี้แม่ติ๋วบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวจ้ะแม่ติ๋วอยากเฮ็ดคลิปสั้นๆอันนี้มันก็จะเคี่ยวไปนานอยู่จ้ะนี่ส่วนมันจะแห้งเนาะแม่ติ๋วไม่ได้ใส่น้ำนะคะน้ำมะเขือเทศออกเองค่ะเราเคี่ยวอย่างนี้เลยให้มันเป็นซอสมะเขือเทศเลยนะคะนี่จ้ะนี่มันจะเป็นของมันเองอย่างนี้เลยก็เฮาก็เฮ็ดไฟอ่อนๆไว้จังซี่ล่ะจ้ะเดี๋ยวมันก็จะเละของมันเองจ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะที่มา เฮ็ดวิมาเตรียมเครื่องตำแจ่วมะเขือเทศกับแม่ติ๋วนะคะจ้าเลิฟๆทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ